Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. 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 Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปผสมสูตรยาทาน้องหมาในวันนี้นะครับ ผมขอเติมพลังด้วยไข่เจียวแล้วก็กาแฟก่อนนะครับงั้นไปดูกันเลยนะครับว่าไข่เจียวหน้าตาเป็นยังไงไปเลย โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่จะใช้รักษาน้องหมาโรคผิวหนังนะครับเป็นส่วนผสมนะครับผม ตัวนี้นะครับคือผงโยคีนะหาได้ที่ร้านสะดวกซื้อนะครับ อันนี้เป็นคาลาไมน์ครับหาได้ที่ร้านสะดวกซื้อเช่นกันนะครับ ตัวนี้คือคาลาไมน์นะครับผม แล้วก็อันนี้คือผงโยคีครับ ผงโยคีตัวนี้นะครับเวลาเพื่อนๆไปร้านสะดวกซื้อนะครับให้ดูดีๆนะครับต้องเขียนว่าผงโยคีนะไม่ใช่แป้งโยคีนะครับใช้ตัวผงโยคีเท่านั้นนะครับลองสังเกตดูที่ข้างขวดนะครับผม ครับแล้วเราจะเอา2ตัวนี้นะครับมาผสมเข้ากับนี่เลยนะครับโพลีดีนนะครับหรือว่าจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับเพื่อนๆอันนี้คือหาได้ที่ร้านสะดวกซื้อครับอันนี้เลยนะครับดีอะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับผมเรียกเบตาดีนทั้งนั้นนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเบตาดีนจริงครับคือใช้เบตาดีนก็จะดีครับแล้วแต่ที่เพื่อนๆหาได้เลยนะแต่ว่าเป็นชนิดนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ เราจะใช้3ตัวนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่า3ตัวนี้เนี่ยผมหาได้จากร้านสะดวกซื้อนะครับก็เลยจะใช้3ตัวนี้เท่านั้นนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่คือส่วนผสม3ตัวนะเดี๋ยวผมจะนำมาสาธิตว่าผสมยังไงนะครับ ส่วนขวดใหญ่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยหาได้ตามร้านขายยานะครับก็เป็นแบบขวดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับก็คือผมใช้ขวดใหญ่ กับขวดเล็กเนี่ยทั้งคู่เลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าผมซื้อขวดใหญ่เพราะว่าปริมาณเยอะกว่าเท่านั้นเองนะครับ แต่วันนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตไอ้ที่หาได้จากร้านสะดวกซื้อนะครับก็คือเบตาดีนนะครับหรือว่ายารักษาแผลตัวนี้นะครับแล้วก็คาลาไมน์นะครับ แล้วก็ผงโยคีตัวนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆแล้วก็นี่ไม้สำลีนะครับหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อเช่นกันนะครับเราจะนำมาคนผสมในแก้วใบนี้นะครับแล้วก็ไม้ปั่นสำลีตัวนี้ ที่สำคัญไว้ใช้ ในการทาร่องแก้มร่องหน้าของน้องด้วยนะครับเรามาดูส่วนผสมกันดีกว่าว่าใช้อะไรบ้าง ครับเราจะใช้คาลาไมน์เนี่ย1ขวดเลยนะครับปริมาณสุทธิอยู่ที่60มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ใช้เบตาดีนหรือยารักษาแผลนะครับ8ครั้งนะครับบีบลงไป8ทีนะครับแล้วเราก็จะใช้ผงโยคี1กระปุกเลยนะครับผสมให้เข้ากันนะครับ คือสูตรเนี้ย ผมไม่ได้มาจากไหนนะครับคือผมรักษามาหลายตัวยาฉีดอะไรคือใช้มาหมดแล้วทีนี้ผมก็เลยลองใช้ยา3ตัวนี้ด้วยกันนะครับ แล้วมันก็ได้ผลตรงที่ว่าน้องหายคันนะครับแล้วก็ไอ้พวก ผิวหนังต่างๆเนี่ยมันหายไปนะครับผมก็เลยใช้มาตลอดนะครับแล้วก็ลองใช้มาแล้ว ในระยะหนึ่งนะครับก็เลยอยากจะเอายาตัวนี้มานำเสนอเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าใครนะครับ ไม่มั่นใจนะฮะก็ไม่ต้องนำไปใช้นะครับใช้สูตรเดิมหรือว่าสูตรที่เขาเคยมีนะครับเป็นพวกน้ำมันมะพร้าวพวก กำมะถันอะไรพวกนั้นนะครับแต่สำหรับตัวผมนะ สูตรที่ผมใช้ณเวลานี้ผมใช้ตัวนี้นะครับ โอเคนะ ส่วนยาที่ใช้กับน้องเนี่ยอยู่ในคลิปแรกเพื่อนๆไปหาดูได้เลยนะครับ
Dreaming, dreaming. Are we dreaming? Are we dreaming?
ครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวผมผสมเสร็จผมก็จะนำเข้าบรรจุภัณฑ์หรือว่าใส่ขวดไว้ทาน้องในวันต่อๆไปนะครับ คือ ยาตัวนี้เนี่ยผมใช้มานะครับ แล้วน้องก็อาการดีขึ้นนะครับ ขนขึ้นหายคันนะครับไอ้พวกยีสต์หรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่มีนะครับ สะดวกในการใช้นะครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่นที่รบกวนอีกด้วยครับ แต่สำหรับตัวผมนะครับใช้มาแล้วน้องขนขึ้นนะครับ มันก็เลยโอเคนะครับ ผมก็เลยใช้ยาตัวเนี้ยมาเรื่อยๆนะครับ พอเศษอะไรพวกนี้มันร่วงลงพื้นก็แค่กวาดนะครับทำความสะอาดห้องเท่านั้นเองนะครับ มันมีอีกหลายสูตรมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆลองหากันดูนะครับ แต่อันนี้เป็นหนึ่งในสูตรที่ผมใช้แล้วก็อาการหายนะครับ ถ้าใครสนใจก็นำไปใช้ได้เลยครับ ส่วนใครสงสัยอะไรนะครับ เม้นไว้ใต้คลิปเลยครับ เดี๋ยวผมมาตอบโอเคนะ บ๊ายบาย
Are we dreaming? Are we dreaming?